สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ ของชาวราศีมังกร และก็ลัคนามังกรด้วยนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อไป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ดาวเสาร์ก็ เข้าสู่บ้านตัวเองมาสักพักแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการปรับปรุงนะคะ ปรับฐานะปรับชีวิตปรับความเป็นอยู่หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางนะคะ บางคนอาจจะหนักเหน็ดเหนื่อยในภาระหน้าที่ตัวเองที่กำลังทำอยู่ เพราะ การทำงานของดาวเสาร์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องหนักหน่วงไว้ก่อนนะคะ ช้าแล้วก็หนักด้วย แต่ว่าผลประโยชน์โดยระยะยาวแล้วก็จะมั่นคงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนนะคะ ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ ซึ่งมาจากภพอริและภพสุภะก็แปลว่าเป็นการที่แก้ไขอริแปลว่าแก้ไข การงานหรือทำอะไรหน้าที่ของตัวเองเพื่อนำไปสู่ความสุขความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะ มี ดาวเกตนะคะ ดาวเกต จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุหมายถึงดาวเกตหมายถึงวิญญาณธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ พอย้ายเข้าสู่ภพพันธุก็จะทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านของเราอะไรแบบนี้นะ มีเรื่องราวดีๆมีเรื่องประหลาดๆขึ้นมานะคะโยกกับดาวพฤหัสด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบางคนบางท่านมีโชคดี มีโอกาสที่ดีมีโชคในที่ของตัวเองในบ้านของตัวเองในอะไรแบบนี้นะคะก็ลองดูนะคะใครที่ทำบุญทำกุศลมาดีอย่าลืมนะคะบุญกุศลเหล่านี้จะอาจจะหนุนนำให้เราได้ในสิ่งเหล่านี้นะคะวันที่26 22นะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพตนุของตัวเองนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เจ้าเรือนลาภะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลโดยเฉพาะเลยนะคะใครมีโชคมีลาภอะไรดีๆนะคะเผื่อแผ่กันบ้าง ทีนี้ต่อไปนะคะก็วันที่26นะคะ22ดาวศุกร์ย้าย26ดาวอังคารจะย้ายบ้างนะคะย้ายเข้าสู่ภพตนุของตัวเองดาวอังคารเนี่ยมาจากภพพันธุกับภพลาภะเอาแหละ ถ้าชาวราศีมังกรจะไม่มีลาภผลไม่มีโชคลาภไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะการเงินก็เป็นดาวพฤหัสนะคะมาจากภพ สหัชชะแล้วก็วินาศแล้วก็มีดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์นะคะเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ด้วย อาจจะมีโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับบ้านตัวเองกับอะไรแบบนี้นะคะในที่ของตัวเองนี่แหละเกี่ยวข้องกับตัวเราเอง ไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลยนะคะแต่เมื่อดาวพฤหัสนะคะ มาจากภพวินาศและสหัชชะถ้าเป็นใครมีความเชื่อเรื่องของบุญของกุศล นะคะสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองแผ่บุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำบ้านนะคะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านของตัวเองให้ดี ก็อาจจะดลบันดาลให้มีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เตรียมตัวรับโชคใหญ่เนาะเอาแหละต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะไพ่ใบแรกคือใบนี้นะคะได้ไพ่7ไม้เท้า ก็บ่งบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งมุ่งมั่นตั้งใจทำงานช่วงนี้อาจจะเป็นหน้าที่ อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะกับการที่เราจะต้องทำงานทำหน้าที่หรือทำอะไรในสิ่งที่เรารับผิดชอบนั่นแหละ มันก็จะเป็นอะไรที่มันยังเป็นอะไรที่ยังหยุดไม่ได้มันต้องทำมันต้องเหนื่อย บ่งบอกว่าเราจะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยในบ้านของเราเหน็ดเหนื่อยในหน้าที่ของเราอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปเพื่อความสุขของตัวเองความมั่นคงของตัวเองนั่นแหละนะคะ ขอดูไพ่สนับสนุนเพิ่มเติมด้วยสิคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ3ถ้วย เหนื่อยแล้วเรามีความสุขเหนื่อยนะเหนื่อยเพื่อความสุขของคนอื่นอะไรแบบนี้ เหนื่อยเพื่อความสุขของบุตรหลานธิดา <laughs> มี7ถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำในช่วงเวลานี้นะคะ10ไม้เท้าถือว่าเป็นหน้าที่เป็นภาระหน้าที่ที่หนักเหนื่อยนะคะแต่ว่าเราก็เต็มใจทำเราก็พร้อมที่จะทำนะคะเพื่อความสุขความสมหวังของเราในอนาคตนะคะเป้าหมายเรามีนะคะ บางคนก็ทำเพื่อความสุขบางคนก็ทำเพื่อการรากฐานอนาคตที่ดีในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในตำแหน่งการเงินนะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะได้ไพ่คิงเหรียญนี่ไงบอกว่าเงินมาเต็มอ่ะ เงินมาเต็มจริงๆเลยเนาะจะมาจากทางไหนนะคะเงินได้คิงเหรียญ1ดาบ1เหรียญด้วยมีโชคจริงๆนะเราถูกคัดเลือกแล้วแหละ ใครคนใดคนหนึ่งชาวราศีมังกรอย่าลืมนะคะ จะต้องมีโชคแน่นอน3เหรียญ มีโชคกับที่อยู่อาศัยมีโชคกับทรัพย์สินมรดกตัวเองมีโชคกับตัวเราเองนี่แหละสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองถ้าเรื่องโชคลาภนะคะถ้าเกี่ยวกับข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินที่อยู่ที่อาศัยเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางแผ่บุญให้เทวดาประจำที่ประจำทางประจำตัวเราด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับ ส่งน้ำใจต่อกันส่งบุญต่อกันนะคะสิ่งเหล่านี้ อาจจะดลบันดาลให้เรามีโชคได้ง่ายนะคะใครสะสมบุญไว้แต่ว่าดวงชะตาออกมาในรูปแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการโดยง่ายนะคะมี3เหรียญเข้ามาเป็นอำนาจบุญเก่า1ดาบหมายถึงเราต้องถูกคัดเลือกอย่างแน่นอน เตรียมตัวเตรียมใจรอรับนะคะเอาต่อไปนะคะในตำแหน่งสหัชชะนะคะได้ไพ่10ดาบ10ดาบเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็นการจบนะคะสหัชชะแปลว่าสังคมญาติพี่น้องแปลว่าการติดต่อสื่อสารด้วยนะคะ มีไพ่เมจิเชียนเข้ามานะคะ เด็กดาบ สี่เหรียญ ทีนี้ตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ10ดาบในตำแหน่งสหัชชะนะก็บ่งบอกว่า เรามีโอกาสที่เราจะได้ ในสิ่งที่มันจะเป็นปาฏิหาริย์ นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับทำให้เรามีความรู้สึกว่า มีไพ่เมจิเชียนเข้ามาเนี่ยไพ่ผู้พิเศษนี่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆมันเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร นะคะทีนี้พอเป็นสหัชชะในตำแหน่ง10ดาบเราจะไปสื่อสารกับใครล่ะคนไม่มีชีวิตอ่ะ นะคะหมายถึงว่า เราอาจจะสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราในที่ของเรานั่นแหละ นะคะเหมือนกับการที่บ่งบอกถึงความทุกข์ยากลำบากอะไรของเราแบบนี้เป้าหมายของเราสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่คือเรื่องของการเงิน มันไม่น่าจะเชื่อเนาะมันไม่น่าจะใช่แต่มันน่าจะออกมาเป็นอย่างนั้นนะ คือถ้าใครเชื่อเรื่องเหล่านี้อยากจะมีโชคมีลาภนะคะก็ลอง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางการจุดธูปหมายถึงการสื่อสารนั่นแหละนะคะบอกกล่าวแผ่ส่วนบุญอะไรแบบนี้มันเป็นความเชื่อนะคะใครไม่เชื่อผ่านไปเลยนะคะไม่ต้องเสียเวลานะคะแต่ถ้าใครเชื่อลองทำดู นะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สหัชชะหมายถึงญาติพี่น้อง หมายถึงเพื่อนเพื่อนฝูงหมายถึงสังคมหมายถึงสิ่งที่เราจะต้องติดต่อสื่อสารแล้วมันมีไพ่เด็กดาบในตำแหน่งลาภะเห็นไหมคะ หมายถึงว่าโอกาสที่เราจะได้ ลาภผล จากสิ่งเหล่านี้นะคะมี3ดาบด้วยหมายถึงความทุกข์ยากลำบากเราต้องให้เขาก่อนนะ เขาถึงจะมีพลังแล้วก็จะช่วยเหลือเราให้กับเราได้ในตำแหน่งนี้ถ้าใครเชื่อลองดูนะคะเมจิเชียน เขาเรียกว่าการสื่อสารกับสิ่งลี้ลับ ประมาณนั้นนะคะดาวเกตเข้าสู่ภพ สหัชชะหรือเปล่า เข้าสู่ภพพันธุนะคะในช่วงเวลานี้มีร่วมอยู่กับดาวมฤตยูโยกกับดาว พฤหัสนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ในภพมรณะนะก็ต้องสื่อสารกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนนั่นแหละนะคะเพื่อลาภผลที่ดี มีความสุขความสำเร็จรออยู่นะคะใครเชื่อก็ลองดูนะคะเอาละต่อไปนะคะในตำแหน่งพันธุนะคะได้ไพ่ The Fool นะคะ The Fool หมายถึงการเริ่มต้นใหม่หมายถึงความเป็นอิสระเนาะ บางคนอาจจะได้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในบ้านของตัวเองนะคะได้สิ่งใหม่ๆได้สิ่งที่ถูกใจได้อะไรที่มันหรือว่าได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าได้มีความเป็นอิสระบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีไพ่เด็กดาบเข้าเด็กไม้เท้าเข้ามาแล้วอัศวินดาบแล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ ในบ้านของเรามันมีอะไรที่แบบเหมือนกับว่าจะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆนะคะพลังงานในบ้านจะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันบางทีก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นมานะคะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาในบ้านของเราต้องลองดูนะคะเด็กไม้เท้า ก็บ่งบอกว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาแต่มันไม่ใช่อะไรที่ว่าจะ ยิ่งใหญ่มากแต่มันก็จะเป็นปาฏิหาริย์ทำให้เรามีพลังในชีวิตนะทำให้ สถานการณ์ในบ้านเราหรืออะไรที่มันอยู่ที่มันเคยคงที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้นะคะ ทีนี้ตำแหน่งปุตตะบ้างนะคะได้ไพ่เด็กถือถ้วย มันก็เป็นไพ่แห่งข่าวดีโชคดีทางกายข่าวดีอีกแหละนะเหมือนกับว่าโชคดีอ่ะมีโชคดีมีความโชคดีเกิดขึ้นมานะคะเป็นโชคอ่ะ มันจะบอกว่าโชคเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เนาะเพราะมันมีคิงเหรียญเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นความรักเกิดขึ้นมา ในช่วงเวลานี้เป็นรักเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะก็ดูนะคะแต่ว่าในที่นี้หมายถึงโชคลาภนะคะ มีไพ่ The Emperor เข้ามา มันไม่ใช่โชคเล็กแล้วสิถ้า The Emperor เนาะหนึ่งไม้เท้าแล้ว The Star เนาะอ่ะ ขอพรกันไปตามเหตุตามปัจจัยนะคะยังไงชาวราศีมังกรน่าจะมีโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านตัวเอง หรือบรรพบุรุษตัวเองนั่นแหละนะคะ หาเอาเลือกเอาแล้วก็อ่ะ ลองดูนะคะสิ่งที่เราปรารถนาจะสำเร็จสื่อสารกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะคะผู้เป็นใหญ่เป็นโตที่เกี่ยวข้องกับเรานี่แหละ ต่อไปนะคะในตำแหน่งอริเนี่ยได้ไพ่5ถ้วย ตำแหน่งอริได้ไพ่5ถ้วยบอกว่า สิ่งที่จะบริหารจัดการแก้ไขต่อไป จะต้องมีการ ทำความเข้าใจกันก่อนว่า8ถ้วยเข้ามา10ถ้วยเข้ามานะคะ4ไม้เท้า อยู่ในบ้านเรานั่นแหละ นะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นนะ ไพ่5ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่า มันมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีซ่อนอยู่นะคะหาให้เจอในบ้านของตัวเองแล้วเราจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จสมหวังมั่นคงในบ้านของตัวเองนะคะ8ถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการแสวงหาสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจตัวเองหรือสิ่งที่เราต้องการ นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกเหมือนกับบอกว่า ในที่ที่เราอยู่หรือว่าในชีวิตเรามันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่นะคะตัวเราเองด้วยหรือว่าสถานที่หรือว่าอะไรแบบนี้มันจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เราต้องหามันให้เจอนะคะแล้วเราจะได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จนะคะต่อไปนะคะในตำแหน่งปัตตนินะคะเป็นไพ่3ดาบ ไพ่สามดาบนะคะในตำแหน่งปัตตนิ ขอดูไพ่สนับสนุนซิสี่ดาบ ควีนดาบ The Fool ไพ่ออกมาในแนวที่บ่งบอกว่า <laughs> ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจบลงไปมันมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสที่เราจะได้แบบตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของเราใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของ ปัตตานีแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนนะคะคู่ครองก็ในเรื่องของความรักนั่นแหละถ้าเป็นความรักครั้งใหม่ก็รอเวลาก่อนนะคะดูใจกันไปก่อนแต่ว่าดูแววแล้วยังไม่เข้ามานะคะอาจจะเป็นแค่ปุตตะตำแหน่งนี้อาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภมากกว่าถ้าในเรื่องของความรักก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าใครจบความสัมพันธ์แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะหรือว่าอาจจะต้องเดินเพียงลำพังสักครู่หนึ่งก่อนนะคะค่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะในตำแหน่งมรณะได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะในตำแหน่งมรณะ The World มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก สามดาบ มาแล้วสามดาบสามดาบ เก้าถ้วยนะคะ ในตำแหน่งมรณะนะคะเป็นไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยเป็นไพ่เหมือนกับ ผลประโยชน์ร่วมกัน การที่แบบความเท่ากันเสมอภาคกันอะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของ มรดกอันเนี้ยหมายถึง ทรัพย์สมบัติอะไรแบบนี้เงินทองอะไรอย่างนี้นะคะมีไพ่ The World เข้ามาก็บ่งบอกว่า มันจะทำให้เรามีความเป็น มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ สิ่งดีๆมันจะย้อนเกิดขึ้นมาให้ผลประโยชน์กับเรา มรณะแปลว่าภพภูมิที่ไม่มีตัวตนแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า The World มันเป็นไพ่แห่งบุญแห่งกุศล นี่แหละเขาอาจจะวนกลับมาให้บุญให้กุศลของกับเราก็ได้แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็พูดเยอะไม่ได้นะต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะสามดาบเนี่ยถ้าใครอยากมีโชคตรงนี้ก็ให้บุญเขาไปก่อนนะคะเก้าถ้วยความสุขความสำเร็จก็จะรอเราอยู่นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งสุภะนะคะได้ไพ่เด็ก ไม้เท้า ไพ่เด็กไม้เท้าบอกว่า เราจะได้เริ่มต้นใหม่แต่มี7ไม้เท้าเข้ามา ก็บ่งบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะมันจะพัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะมีความมั่นคงต่อไปมีความสำเร็จต่อไปขอให้ทำหน้าที่ต่อไปนะคะมันจะสำเร็จได้มีไพ่เด็ก เหรียญเข้ามาก็เป็นการเหมือนกับนั่นแหละเด็กเหรียญก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในอนาคตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะมีไพ่ Judgment เข้ามานะคะ9ดาบเข้ามา ก็ การตั้งต้นความสุขตรงนี้ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะ ความทุกข์ความเดือดร้อนก็จะถูกปลดปล่อยไปเราจะมีความเป็นอิสระขึ้นในชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะในวันข้างหน้าแต่วันนี้เราก็ยอมเหนื่อยหน่อยนะคะต่อไปนะคะในตำแหน่งกัมมะได้ไพ่ The Empress นะคะ The Empress เป็นไพ่บ่งบอกถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตำแหน่งกัมมะแสดงว่า ช่วงเวลานี้ชาวราศีมังกรก็มีความมั่นคงนะคะมีไพ่7เหรียญเข้ามารับผลอันใดที่คาดหวังย่อมจะได้รับนะคะมากน้อยแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามาเด็กถ้วยเข้ามา2ใบในเรื่องปุตตะมันน่าจะเป็นเรื่องโชคลาภที่จะเข้ามานะคะ5เหรียญเข้ามา5เหรียญ5เหรียญก็บ่งบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภก็ให้บุญเขาก่อนอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะบางทีเขาอาจจะรอคอยเจ้ากรรมนายเวรหรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะคะ ก็ถ้าใครมีความเชื่อศรัทธาเป็นเรื่องที่ไม่ได้ เหลือบากกว่าแรงก็ลองดูนะคะต่อไปนะคะในตำแหน่ง ลาภะนะคะได้ไพ่เด็กดาบ ลาภะแปลว่าโชคลาภ นะคะ ลาภผลสิ่งที่จะเกิดขึ้นความสุขความสำเร็จนะคะ ได้ไพ่คิงดาบคิงเหรียญ คิงเหรียญมาในตำแหน่งการเงินแล้วมาในตำแหน่งโชคลาภเป็นไพ่สนับสนุนนะคะ2ไม้เท้า ต่อไป คิงไม้เท้า ในตำแหน่งลาภะการเงินสหัชชะนะคะ ใครจะเชื่อก็เชื่อนะถ้าใครอยากมีโชคลาภมีโชคมีลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ในบ้านของตัวเองอะไรแบบนี้ลองเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ก็อาจจะสำเร็จได้นะคะแล้วแต่ศรัทธาความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานการเงินนะคะอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการงานของเราเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะเพื่อที่จะมาสร้างความสุขความมั่นคงให้กับเรานะคะเทคนิควิธีการต่างๆที่เขาให้มาเราก็นำมาใช้ปรับปรุงต่อไปได้นะคะต่อไปตำแหน่งสุดท้ายนะคะเป็นตำแหน่งวินาศได้ไพ่แฮงแมนนะคะคือไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่สนับสนุนเป็น Temperance มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ใครที่เคยมีปัญหาและอุปสรรคมานะคะ ห้าไม้เท้าแปลว่าปัญหาและอุปสรรคที่เรามี หรือความวุ่นวายใจต่างๆนะคะ สี่ถ้วยมันมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่เราเคยแบกรับภาระมา สิ่งที่เราเคยแบบ หนักหน่วงในชีวิตที่เราเสียใจที่เราสูญเสีย มีโอกาสที่เราจะได้แก้ไข มีโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่ดีที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเราจะไม่จมปักอยู่กับสิ่งที่มัน ร้ายๆ กับสิ่งที่มันทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ อะไรที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลานี้เราต้องหยิบจับไว้ก่อน เราต้องพิจารณาไว้ก่อนนะคะ อย่าเชื่อมั่นในความทุกข์จนเกินไปนะคะ จงเชื่อว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้มันจะนำความสุขมาให้กับเรา ไม่ว่าสิ่งที่เราจะรักจะไม่รักก็แล้วแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรามองไปข้างหน้าอย่ามองย้อนหลัง ถ้ามองย้อนหลังเราจะมีความทุกข์โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ เรามองไปข้างหน้าว่าถ้าคนรักของเราจบกับเราไม่ดีกับเราแล้ว เรามองไปข้างหน้าว่าเราจะต้อง ได้คนรักที่ดีกว่านี้ ที่พอใจถูกใจเรามากกว่านี้ เราจะมีกำลังใจนะคะ เราไม่เจอวันนี้วันหน้าเราก็เจอพรุ่งนี้เราก็ต้องเจอพรุ่งนี้เราไม่เจอวันต่อๆไปเราก็ต้องเจอ เพราะเราเป็นคนจิตใจดีอะไรก็ว่าไป มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เราต้องเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนที่ใจของเราเองก่อนนะคะ เปลี่ยนที่ความคิดของเราเอง มีเป้าหมายที่ดี แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่ดีตรงนั้นที่เรา วาดหวังไว้ในใจเรา มันจะสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ดีกว่าเราไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะคะ ถ้าใครจะออกจากความทุกข์ในเรื่องของความรักต้องมีเป้าหมายใหม่ๆนะคะ และต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สำหรับการกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe นะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับ จะได้มีการ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจที่จะตรวจดวงชะตาโดยส่วนรวมก็ฝากเบอร์ไว้โดยส่วนตัวนะคะ ก็ฝากเบอร์ไว้ให้นะคะ ยังไงก็ติดต่อได้นะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีมังกรก็ขออวยพรให้ได้รับโชคลาภใหญ่ๆ สมใจปรารถนากันทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ